นี่เป็นขั้นตอน
ปั่นดีๆนะจะถ่ายแล้วนะคะ
ปั้นเป็นก้อนๆแล้วเราจะไปห่อใบตองอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน
จะถ่ายแล้วนะคะ อืม อึ๊บ
อย่าใหญ่เกินเลยเด้อค่ะเวเอ้ยอันนี้ใหญ่นะคะเอาออกหน่อยนะจ๊ะเพราะว่าเวลาเราไปห่อแบบนี้มันสิบ่คู่กันนะนะจ้ะอุกใจนะมันนะ
นี่ตอนนี้กำลังปั้นก้อนจ้ะปั้นก้อนเนื้อปลาจะไปทำไปห่อสมไปห่อสมห่อสมปลาจ้ะ
จ้ะ อันนี้อุกใจน้ำผู้บ่ได้
เพื่อน สมหนา
กับพอดีพอดีพอดีนะคะ
สมหนา
จ้าแมนถ้าใหญ่เกินเดี๋ยวเรามาคู่มันบ่คู่กันไหมคะ
ข่อยบ่ได้บ่เป็นหยังเด้ข่อยบ่เสียใจเด้ข่อย
ใบตองเขาอยู่ตรงไหนเนาะกลุ่มหนึ่ง
ปั้นงามๆปั้นงามๆปั้นงามๆ
ตรงนี้บ่คะ
ใหญ่อยู่ มือหนักอยู่
มือหนักอยู่สิ
ใหญ่ๆเกินนะคะ
มือหนัก
ถ้าอันใหญ่ไหนใหญ่เกินก็เอาออกหน่อยเด้อ
อันนี้ส่งหน่อยก็มู
อันบ่คู่กันอีหลีเด้
แมนอยู่จ้ะ
โอเค
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปห่อกันแล้วนะ